ครับกราบสวัสดีแม่ๆทุกท่านนะครับวันนี้ก็มีคุณยายก็ เดิน ตากฝนไปนะครับ เพื่อจะไปล้างเนื้อล้างตัวเขาของคุณยายนะครับ ต้องขอขอบพระคุณคุณแม่ๆทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามชมคลิปนี้นะครับ ครับ คุณยายก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ เราจะไปถูต้นไม้ล้างชำระร่างกาย จากเล่นโคลนกลางคืนเนื่องจากฝนตก ทุกวันเลยนะครับ วันนี้ให้คุณยายก็เดิน เล่นไปก่อนนะครับ เจ็ดแปดนาที ครับ ก็เดิน เลาะเล่นขี้โคลนนะครับ ยายอ้าว เออเฮ้ย เฮ้ย ไปยายไป เฮ้ยโอ้ มาเล่นขี้โคลนอะไรตรงนี้ ครับ ก็ให้เขาถูต้นไม้ให้เย็นสบาย นะครับ ยายก็เดินค่อยๆไปนะครับ คุณยายก็เดินไม่เร็วนะครับคุณแม่ครับ ดูตามคลิปนี้นะครับดูนะครับ นะครับ เฮ้ย ไปไปไป เฮ้ย เดินไป เล่นขี้โคลนนะครับ เออ เฮ้ยเนาะโอ้ ปะ เดินไปแล้วครับ อันนี้ก็กำลังฝนตก อย่างแรงเลยนะครับ ตาก็พาคุณยายเดิน เอ่อออกกำลังกายมาช่วงฝนนะครับ เพื่อให้เขาสดชื่นขึ้นนะครับ เล่นขี้โคลนไปเรื่อยๆครับ เอา ไม่ว่ากันเนาะก็ตรงนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าช่วงบ่ายนี้ก็ ฝนตกทุก วันเป็นประจำเลยนะครับฝนตกมากเลยนะครับ วันนี้คุณตาก็เลยถือร่มถ่ายคลิป ให้คุณแม่ๆได้ชมนะครับ ยายถือต้นไม้นะครับ นี่ครับน้ำป่าไหลลากแล้วครับน้ำจะท่วมหญ้าแล้วครับน้ำขึ้นเยอะเลย อีกไม่กี่วันก็เต็มตรงนี้นะครับข้าวตรงนี้ก็จะท่วมนะครับ ก็รู้สึกว่าน้ำขึ้นเยอะเหลือเกินนะครับตรงนี้ ยายก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ รู้สึกว่าซีดมากคุณยายนะครับผอมมากเลยวันนี้ครับ เนื่องจาก ไม่ได้กินอาหารเม็ดนะครับ ท่านแม่ๆท่านใดที่เมตตาครับหาทุนช่วยอาหารเม็ดนะครับ ก็ต้องฝากที่เบอร์คุณตานะครับ นะครับเปิดเบอร์คุณตานะครับแล้วก็หมายเลขบัญชีนะครับก็ เลขบัญชีก็ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง หก สอง ศูนย์ แปด สอง สาม ศูนย์ เจ็ดนะครับ เปิดดูได้เลยนะครับท่านใดที่จะช่วย ทุนซื้ออาหารของคุณยายนะครับ ก็กระสอบประมาณสองร้อยกว่านะครับ ก็ประมาณ เออกระสอบหนึ่งก็สามร้อย เจ็ดสิบนี่แหละครับประมาณนี้นะครับ คุณยายก็ถูต้นไม้ช่วงฝนนะครับ ดูให้ล้างขี้โคลนขี้โคลนออกจากหัวจากหางนะครับจากตัวเขาครับ ยายก็ ช่วงนี้มีแต่น้ำขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ยครับ รู้สึกว่าฝนตกทุกวันเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านใดที่จะเมตตา คุณยายนะครับ นะครับ ก็ รู้สึกว่า ซีดลงเยอะครับเนื่องจากไม่ได้มีไม่มีอาหารเม็ดให้ให้กินนะครับ ก็ต้อง ขอจากทุนจากแม่ๆทุกท่านนะครับ จะมีการ ช่วยเหลือนะครับ เป็นอาหารเม็ดนะครับ ถ้าได้ชมคลิปนี้แล้วนะครับก็ โอน เข้าบัญชีคุณตาได้เลยนะครับ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง หก สอง ศูนย์แปดสองสามศูนย์เจ็ด นะครับ ก็มาที่ชื่อพลันจิตคงครับ ธนาคารธกสนะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็ เปิด ดู หลายๆรอบได้นะครับ ก็ขอขอบคุณคุณแม่ๆทุกท่าน ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดจะช่วย ทุนนะครับ ให้อาหารเม็ดของคุณยายทองพูนใจดีของเรานะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ก็ทบทวนอีกครั้งนะครับ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง หก สอง ศูนย์ แปด สอง สาม ศูนย์ เจ็ด นะครับ นะครับ มาถ้าจำไม่ได้ก็ หมายเลขบัญชีคุณตานะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด ห้า นะครับ ทักถ่ายมาได้เลยนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ วันนี้ก็ จะถ่ายดูให้ แม่ๆทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านใด มาอุดหนุนนะครับ ช่วยเหลือ ช่วยช้างแก่ชรานะครับ ก็ ดูตามนี้เลยนะครับ ดูตามคลิปนี้ที่คุณตาบอกไว้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณคุณแม่ๆทุกท่านที่ได้ชมคลิปของคุณยายนะครับ เดี๋ยวนี้ยืนตากฝนนะครับ อยู่ใน ฝนกำลังตกนะครับ คุณยายถูต้นไม้ให้สะอาดสะอาดสะอ้างนะครับ เพื่อได้ ขี้โคลนขี้ใครขี้โคลนออกจากตัวเขานะครับ ก็ คุณแม่ๆทุกท่านนะครับ ท่านใดที่ มีความเมตตาช่วยเหลือคุณยายนะครับ ครับน้ำล้นตรงนี้จะใกล้จะล้นแล้วนะครับ เหลือนิดหน่อยนะครับ น้ำล้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ นี่ครับ เกือบจะล้นแล้วครับ เกือบจะล้นแล้วเหลืออีกนิดหนึ่งนะครับ น้ำก็จะหล่น นะครับ ครับนี่น้ำเยอะมากเลยครับ ตรงนี้ก็ ดูคุณยายถูต้นไม้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็แฉะมากครับ วันนี้ อ้าวต้องขอขอบคุณคุณแม่ๆทุกท่าน ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดสนใจ นะครับ ที่จะ ช่วย ทุนนะครับ ซื้ออาหารเม็ดให้กับคุณยายนะครับ ก็มาตามที่หมายเลขบัญชีคุณตานะครับ ก็ทบทวนอีกครั้งนะครับ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง หก สอง ศูนย์ แปด สอง สาม ศูนย์ เจ็ด นะครับ ก็ชื่อพลันจิตคงนะครับ ธนาคารธกสนะครับ ก็ จำไม่ได้ก็เปิดดูซ้ำเลยนะครับ ซ้ำได้เลยนะครับ นะครับอ่ะวันนี้ก็ ขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านนะครับ ประมาณถ่ายคลิปประมาณ สิบนาทีนะครับ สิบนาทีครับประมาณสิบนาทีนะครับ ก็วันนี้ก็ จะดูนะครับ ฝนฟ้าอากาศก็ มืดครึ้มเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็ขอบคุณแม่ๆทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านใดที่สนใจ นะครับอยากจะช่วยเหลือช้างแก่ชราก็ขอเรียนเชิญนะป้าป้า ป้า นะครับ มาได้ที่ ของช่องคุณยายทองพูนใจดีนะครับ ถ่ายคลิปนี้นะครับ ขอขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านใดที่มีความเมตตา ช่วยเหลือช้างแคชราก็ขอเรียนเชิญนะครับตรงนี้เลยนะครับ ตรงดูคลิปนี้ได้นะครับ นะครับ อ่ะวันนี้ก็สิบนาทีวันนี้ก็แค่นี้ก่อนขอกราบสวัสดี ทุกท่านนะครับ ได้ชมคลิปนี้แล้วก็ เอาไปพิจารณาว่า คุณยายทองพูนนะครับ นะครับช้างแก่ชรานะครับนอกจากคุณยายก็ฟันหลุดแล้วต้องขอขอบคุณมากเลยครับเอาวันนี้ก็แค่นี้ก่อนขอกราบสวัสดีลากันก่อนครับสวัสดีครับ